เราก็จะพาทุกคนมาคั่วกาแฟนะครับ เม็ดกาแฟก็เป็นของอาราบิก้านะครับ ก็ใช้เวลาคั่วประมาณ 15 นาทีนะครับ คั่วเสร็จก็สามารถเอาไว้ป่น เป็นละเอียดได้นะครับ
นะคะการคั่วมี 3 ระดับนะคะคั่วอ่อนคั่วกลางแล้วก็คั่วเข้มอยู่ที่ว่าเราทานกาแฟร้อนหรือกาแฟเย็น ถ้าเราทานกาแฟเย็นก็คั่วเข้มๆเป็นสีน้ำตาลเข้มไปเลยนะคะเกือบดำถ้าเราทานกาแฟร้อนให้เป็นคั่วกลางพอแต่ว่าถ้าเราทานกาแฟเข้มเนี่ยก็คั่วเข้มไปได้เลยนะคะ
ใช้เวลาคั่วกี่นาที
ประมาณ 10 นาทีแต่ถึงชั่วโมงหนึ่งนะคะอยู่ที่ไฟด้วย
เราก็สามารถซื้อเม็ดไปคั่วเองได้
ได้เลย
แล้วก็ป่นทำได้เลย
ใช่คั่วแล้วก็บดอุปกรณ์ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
แต่ว่ามันจะหนักเครื่องบด เครื่องบดจะแพง
อันนี้ก็ใกล้ได้แล้วนะครับ ระดับนี้ก็อยู่น่าจะประมาณระดับกลางนะครับ ถ้าใครจะกินเข้มมากก็ เอาให้คั่วไหม้หน่อย ให้ดำหน่อยนะครับ ก็จะเป็นกาแฟเข้มข้นนะครับ ก็สามารถกินแบบร้อนได้ อันนี้ก็เป็นการขวัดเอาเปลือกมันออกนะครับ ขั้นตอนการบดเม็ดกาแฟนะครับ ก็ใส่ในเครื่องบด อันนี้เราก็กำลังบดเม็ดกาแฟอยู่นะครับ เราต้องบดให้มันละเอียด มันก็จะเป็นที่ชัก เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาให้ดูนะครับ ครับ พอเราบดเสร็จเราก็สามารถเป็นกาแฟบดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้ 2-3 แก้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ให้เต็มเลยนะครับ อันนี้เราก็ใส่น้ำให้พอดีวาวอันนี้นะครับ
เหมือนกันค่ะ
ตอนนี้น่าจะประมาณ1คัพนะครับ เป็นไซส์เล็ก สามารถได้ทำครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณแก้วหนึ่งนะครับ
แล้วผมไม่ได้เลยค่ะ นี่ต้องใช้แก้ววาง ใช่มาเนี่ยหอมแล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้วค่ะ
ปรับไฟเนี่ย
เปิดแรงก็ได้ค่ะ ได้ออกเยอะๆ ถ้าเปิดเบามันก็จะไม่ค่อยออกค่ะ
เรามาลุ้นครีมากันนะครับ
ใช่
ใช้ไฟเบาๆนะครับ ค่อยๆต้ม พอน้ำมันเริ่มออกมาเราค่อยปิดไฟนะครับ เพื่อเราจะรีดครีมมาออกมาให้ได้เยอะที่สุด ถ้าเราเปิดไฟแรงไปน้ำมันจะพุ่งออกมาแล้วมันจะไม่มี ครีมมาออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น Moka Pot แบบ2หัวนะครับ ก็จะมีส่วนออก2อัน เหมือนคล้ายๆกับอันแรกนะครับ แต่นี้จะเป็น2ทางได้2แก้วนะ2ช็อต อันนี้ก็1ช็อต2ช็อต ต้องใช้ไฟค่อยๆนะครับ ถ้าไฟแรงไปน้ำจะออกมาเร็ว แรงมันจะไม่ดีครีมมามันจะออกมาไม่ได้ มันจะออกน้อยนะครับ เป็นแก้วแรกนะครับ ที่เราบดเราต้มเสร็จแล้ว ทางร้านก็เอาไป ทำให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลาเต้ร้อนนะครับ เราก็มาชิมกันเลยครับ ลองชิมให้ดูนะครับ ครับ รสชาติเข้มข้นมากครับ หอมกลิ่นหอมด้วย นี่ก็จะเป็นลาเต้เย็นนะครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ กลิ่นหอมครับ หอมมันมากเลย อันนี้ก็เป็นกาแฟสดนะครับ ร้อนๆ อันนี้หอมมันเข้มข้นมากนะครับ เพราะเป็นกาแฟสด ที่เราบดเมื่อ ตะกี้นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด 4 ช็อตนะครับ ก็จะได้ 2-3 เมนูนะครับ นี่ก็ทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดที่เราบดมาเมื่อกี้นะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเข้ามาทำกาแฟนะครับ ก็สามารถเข้ามาทำได้เลยนะครับ ที่เกาะเกร็ด เป็นร้านกาแฟคั่วมือนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ